สวัสดีครับพบกับTKrangersนะครับ วันนี้นะครับผมจะมารีวิว ไลออสไฮเปอร์แม็ก นะครับรีวิวพระเอกก่อนนะครับในคลิปนี้นะครับมาดูกันว่าพระเอกการใช้งานจะเป็นยังไงนะครับควรจะปั้นมาใช้งานดีหรือเปล่านะครับน้องๆที่อาจจะเล่นใหม่ๆแล้วเพิ่งเปิดได้นะครับผมทดสอบเบื้องต้นนะเอาตรงๆนะครับก็ยังไม่ใช่ตัวแบกยังไม่ใช่ตัวโหดนะครับผมมองว่ามันเป็นตัวเสริมทีมซะมากกว่านะครับก็ damage อาจจะยังไม่หนักเท่าไหร่นะครับอันนี้คือผมขนาด ใส่อัปเกรด5นะกับ skill บวกของเกียร์10 ปีครึ่งนะครับมันก็ยังไม่ค่อยแรงสักเท่าไหร่นะครับส่วนความถึกผมมองว่าขึ้นอยู่กับเกียร์ที่ใส่แล้วกันนะแล้วก็ศัตรูที่เจอนะครับก็ไปใช้เรื่องของทางป่วนได้อยู่เหมือนกันนะครับด้วยความที่ว่ามี damage ทะลุกระเด็นนะครับ cooldown skill 4 วิใช้คำว่าเป็นน้องมายากลแล้วกันนะจริงๆมายากลตีหนักกว่าครับลึกกว่านะครับแล้วก็ cooldown skill 3 วิน้อยกว่านิดนึงจริงๆ4 วินี่เรียกได้ว่าปัจจุบันไม่ค่อยเห็นแล้วล่ะนะครับก็ส่วนใหญ่จะเป็น5 วิซะมากกว่าหลังๆนะตัวที่ใช้งานกันอยู่ฉะนั้นเนี่ยก็ไปใช้งานตรงจุดนี้นะที่เหลือก็จะเป็นเรื่องของความสามารถนี้นะครับโคลนนิ่งพวกมีความลับที่ซ่อนอยู่นะครับซึ่งซ่อนมาน่าจะปีครึ่งแล้วตอนแรกผมนึกว่าเฮ้ยมันหายไปแล้วนะครับนึกว่าจะหายไปหมดแล้วครับปรากฏว่าเฮ้ยมันยังอยู่เดี๋ยวมาดูแล้วกันนะว่าความลับที่ซ่อนอยู่ของความสามารถอันนี้มันคืออะไรแล้วมันจะช่วยให้ไลออสใช้งานได้ดีขึ้นสักแค่ไหนเดี๋ยวมาดูกันนะครับ ใครยังอยากจัด Ranger Gear Pack นะครับดู Ranger อยากได้อยากเปิดอยากลองสูตรอะไรก็ตามครับก็แนะนำร้านเติมเกมวันนี้นะครับลุงยุทธ Channel ร้านเติมเกมราคาถูกปลอดภัยเติมไวไม่ต้องรอครับ ID ผูกอะไรเติมได้หมดเลยครับทั้ง Line Facebook Google Apple ครับเติมถูกเกม Ranger นะครับมี iOS กับ Android Android ต้องรอโควต้าจากร้านลุงนะนะครับแต่เติมแจ้งก่อนนะเพราะว่าถ้าเกิดมีโควต้า Android ต้องแจ้งว่าจะเติมด้วย iOS หรือว่า Android ครับแต่ iOS ยังถูกที่สุดครับกับบริการพิเศษจากร้านลุงนะเติม ruby แพ็ค ruby คูณ2แพ็คต่างจากร้านลุงฝากลุงเปิดกาชาได้เลยครับสนใจรีบไปจัดด่วนๆครับผมแปะลิงก์ร้านเอาไว้ให้ที่ปักหมุดคอมเมนต์ครับลุงยุทธ Channel ร้านเติมเกมราคาถูกปลอดภัยเติมไวไม่ต้องรอครับจะเติมทักแชทไปที่เพจของลุงยุทธ Channel ได้เลยนะครับเป็นสมาชิกช่อง YouTube ลุงยุทธ Channel ได้ส่วนลดพิเศษนะฉะนั้นรีบไปจัดกันได้กันที่ร้านลุงยุทธ Channel เลยนะครับ ตัวนี้นะ บน top ยังไม่เห็นเท่าไหร่นะครับบน top เนี่ยตามที่ผมคาดเดาว่าใช้มาซิลกันมากกว่านะครับส่วนผมใช้แล้วเนี่ยมันก็ดีขึ้นนะหลายคนบอกว่าใช้แล้วดีขึ้นแต่ว่ามันอาจจะเป็นลีกที่ยังไม่สูงมากนักฉะนั้นเนี่ยการการันตีว่าเฮ้ยมันจะเป็นตัวเก่งตัวแบกผมยังไม่ให้ถึงขนาดนั้นผมยังมองว่าเฮ้ยเป็นตัวเสริมที่ใช้ได้เรียกได้ว่าใช้งานได้แล้วกันนะครับพลังน้ำนะครับพลังน้ำเนี่ยจริงๆตัวพลังน้ำที่เก่งๆดีๆถึกๆก็เยอะอยู่เหมือนกันนะครับแต่ว่าตัวที่ไม่ดีก็มีเช่นเดียวกันนะครับดู status นะครับมีพลังโจมตีกาย hyper max เนี่ย 970,000 ก็ไม่ได้เยอะเดี๋ยวนี้มันพลังเนี่ยขอสายพลังเนี่ยล้านขึ้นหมดแล้วครับล้าน2ล้าน3ก็ว่ากันไปครับส่วนพลังชีวิตอันนี้โอเคให้มาเยอะนะ10 ล้านนะครับแต่ว่าตำแหน่งนะครับคือหลังๆอย่างที่ผมบอกว่าถ้าตำแหน่งมันเป็นตัวชนใกล้คือยืนตั้งแต่ 30 50 หรือ 100 เนี่ยมันมักจะได้ความถึกแต่พอไกลกว่านั้นปุ๊บเนี่ยเฮ้ยมันเริ่มจะหย่อนเรื่องของความถึกเหมือนกันนะอันนี้ต้องทดสอบนะคือมันให้จุด110นะครับแต่ว่าความเร็วในการเคลื่อนที่ไวนะให้ตัวเลขเท่ากันเลยครับ110ส่วนความเร็วในการโจมตีสูงนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้มีผลอะไรครับส่วนแร่ธาตุก็ดีหน่อยนะแร่ธาตุไม่ได้เยอะเท่าไหร่ครับ skill หลักอยู่ใน skill 1เลยครับ damage ทะลุกระเด็นนะครับกว้าง300จุด cooldown skill 4วิทดสอบเบื้องต้น300จุดตามนั้นไม่ได้เห็นมีการข้ามอะไรไม่เหมือนคุณกินอันนั้นคือตัววางนะซึ่งถ้าเกิดเทียบกับมายากล450จุดมายากล3วินะครับแล้วก็ตีหนักกว่าผมก็เลยเรียกว่าเป็นน้องมายากลละกันแต่ว่าเบื้องต้นต้องมีเกียร์ดีหน่อยนะมันเลยก็น่าจะช่วยได้อยู่นะครับส่วน skill buff นะครับก็ buff หน้าป้อมอมตะ วิ่งไวหลบ skill ครับเอฟเฟกขึ้นหัวไม่ไวไม่เหมือนยามาโตะนะมาถึงปุ๊บขึ้นหัวเพื่อนวิ่งเลยนะครับอันนี้ช้าอยู่เหมือนกันนะนะครับแล้วก็ skill นี้ buff หน้าป้อมกว้าง320จุดนะครับ cooldown skill 9วินะครับความสามารถเริ่มต้น buff กลุ่มพลังโจมตีนะครับความสามารถ hyper cloning นะครับเป็นเวอร์ชันบวกเดิม30เปอร์เวอร์ชันบวกเป็น50เปอร์นะครับก็น่าจะติดดีขึ้นถ้ายึดตาม rate ก็ปล่อยตัวเว้นตัวก็ติดนะครับแต่ว่ามันก็จะมีคือความสามารถอะผมทดสอบมาโหตั้งแต่สมัยก่อนครับมันจะมีเป็นช่วงมันอะบางทีติดดีก็ดีครับบางทีติดไม่ดีก็เงียบๆหน่อยหรือแบบ ติดทั่วๆไปก็อิงตาม rate ฉะนั้นเนี่ยช่วงนี้อาจจะเห็นติดดีมั้งนะคิดว่าน่าติดดีนะครับแต่ความสามารถที่ซ่อนอยู่อธิบายเลยแล้วกันแล้วเดี๋ยวค่อยไปทดสอบนะครับคือความสามารถอันนี้เนี่ยโคลนนิ่งพรรคพวกนะครับมาครั้งแรกตอนที่มีคนแจ้งผมมาเนี่ยแจ้งกับตัวมูลหุ่นไลกาซึ่งผมจำได้ว่ามันมาพร้อมกับ น่าจะตัวซารี่สิงโตในรอบเดียวกันนะครับเดี๋ยวผมขอดูเดี๋ยวผมเอาอีกเครื่องนึงดูข้อมูลก่อน น่าจะใช่นะมันน่าจะมาพร้อมกันนะครับแต่ว่าตัวที่เพื่อนแจ้งเข้ามาเป็นตัวนี้มาพร้อมกันจริงด้วยนะครับเป็นรอบเดียวกันครับโคลนนิ่งพรรคพวกอธิบายความหมายกันก่อนนิดนึงเผื่อบางคนไม่เข้าใจนึกว่าเป็นโคลน โคลนอันนี้ ร่างโคลนกับโคลนเพื่อนไม่เหมือนกันนะดูสีนะสีไม่เหมือนกันนะเพราะว่าร่างโคลนมันคือเป็นอันเดียวกันนะครับแต่ว่าโคลนเพื่อนคือจะเป็นคนละสีเพราะว่ามันเรียกเพื่อนออกมาครับคือข้อจำกัดมันก็มีนะครับว่ามันจะไม่โคลนเพื่อนที่เป็นตัวกันบินและเป็นตัวบินนะครับแล้วก็จะไม่โคลนความสามารถความสามารถเริ่มต้นความสามารถ hyper ความสามารถ9ดาวจะไม่ติดฉะนั้นเนี่ยโคลนเพื่อนออกมาเพื่อนจะเป็นตัวที่เน้นใช้ skill อย่างเดียวเลยอาจจะเป็น buff อาจจะเป็นป่วนเป็น damage ก็ได้อยู่เหมือนกันนะครับ ส่วนความลับที่ซ่อนอยู่มันน่าจะเป็น bug แน่ๆแหละซึ่งผมไม่แจ้งเกมนะแล้วมันก็ล่วงเลยมาปีกว่าด้วยนะครับคือมีเพื่อนๆแจ้งมาว่าไอตัวนี้เนี่ยมันสามารถที่จะ cancel นะครับความสามารถเพิ่มแร่ 1,000 ได้จำได้ว่าช่วงนั้นเนี่ยผมไม่แน่ใจว่า เขาไปเจอกับบากิหรือสลาม2คือมันเป็นช่วงสลาม2แล้วถามว่าคนใช้กันไหมล่ะคนก็ไม่ค่อยใช้ผมจำได้ว่าเดี๋ยวผมไปไล่ดูแล้วกันผมจำได้ว่าไอตอนที่ โคลนเพื่อนออกมาครั้งแรกอะช่วงนั้นเนี่ยมันกำลังจะเข้าสู่ ยุค หยุด5จริงๆเขาใช้หยุด5กันมาตั้งนานแล้วล่ะนะ นะครับอันนี้จำได้ว่ามีบากิเนี่ยเพิ่มแร่พันธุ์แล้วนะครับแล้วก็ นี่มาเป็นหยุด5นี่ตอนเอเรนผมจำได้เลยนะครับว่ามันหยุด5เนี่ยมันมาแล้วนะครับแล้วก็กลับมาเป็นเพิ่มแร่พันธุ์อีกทีนึงแต่คนก็ไม่ได้ใช้กันเท่าไหร่เสร็จแล้วปุ๊บเกมก็ออกมา อันนี้เกมก็ออกมานะครับออกมาปุ๊บเนี่ย คนก็ไม่ค่อยได้ทดสอบคนก็ไม่ได้ใช้นะครับความสามารถตรงนี้นะครับเมื่อเราโคลนนิ่งพรรคพวกออกมาถ้าเพื่อนตัวนั้นสมมติเพื่อนตัวนั้นอยู่ในทีมนะมันโดนเพิ่มแร่พันธุ์อยู่นะครับถ้ามันติดโคลนนิ่งไอตัวที่มันติดเพิ่มแร่พันธุ์อยู่เนี่ยมันจะปล่อยตัวมาทันทีเลยโดยที่ไม่คิดแร่เลยนะโดยไม่คิดแร่เดี๋ยวเราทดสอบให้ดูผมว่าอธิบายอาจจะงงๆนะครับเนี่ยแล้วมันก็ไปย้ำอีกนะครับว่าเป็นหยุด5มาอีกเนี่ยเป็นไงคนก็เลยไม่รู้เลยลืมไปเลยแล้วก็มาย้ำด้วยหยุด5ก็เลยทำให้เรื่องนี้หายเงียบกริบไปเลยนะครับผมเองก็นึกว่าเกมแก้ไปแล้วนะปรากฏว่ายังไม่ได้แก้มันก็เลยกลายเป็นว่าเฮ้ยความสามารถโคลนเพื่อนครับก็คือไอ้ตัวใหม่หรือคนจะใช้ตัว แซลลี่สิงโตนะครับหรือว่าจะใช้ตัว มูนหุ่นไลกาก็ได้นะไม่ว่ากันนะแต่ว่าตัวใหม่2ตัวเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นตัวที่แบบว่าเฮ้ย ช่วยได้นี่ว่า นะครับช่วยแก้ทางได้ประมาณหนึ่งนะครับ เดี๋ยวดูการใช้งานเบื้องต้นกันนะครับ โอเค buff หน้าป้อมนะครับนี่แปลงร่างเป็นสิงโตหรือหมาป่าวะแล้วก็ไปนะครับเอฟเฟกต์ขึ้นหัวอาจจะช้านิดนึง นะครับดูนะครับนี่กว่ามันจะวิ่งนะครับก็นานอยู่กันผมไม่ได้ใส่อัตราการออก skill นะก็เลยอาจจะ ไม่ค่อยเห็นออก skill มากนัก เดี๋ยวดูท่าก่อนมันหมุนนี่ แต่ว่าถ้า damage ทะลุกระเด็นของมันเนี่ยไม่ได้ช้านะไม่ได้ช้านะอาจจะไม่ได้ไวมากนะครับแต่ไม่ได้ช้าโอ้ยก็ได้อยู่2 ทีเกือบหมดหลอดนะครับเพราะว่าผมใส่อัปเกรดธาตุผมใช้เกียร์10 ปีครึ่งนะแล้วก็เลือก option อัปเกรดธาตุครับแล้วก็ skill บวกมันเป็น damage ร่วมอยู่ด้วย นะครับถ้าตีบวกพลังโจมตีของศักยภาพก็น่าจะแรงได้ขึ้นได้อีกแต่ก็ไม่ได้แรงมากนะอย่างที่เห็นนะ นะว่าแบบเฮ้ยก็ได้อยู่แต่ถ้าเกิดตีชนะธาตุผมว่าก็น่าจะได้อยู่มั้งเดี๋ยวดูการข้ามนิดนึงนะครับไม่น่าจะข้ามนะดูละไม่ข้ามไม่เข้าด้วยไม่ข้ามด้วย นะครับเดี๋ยวก่อนนะทำไมพี่ ขนาดนั้น โอ้โหนี่คือผมขนาดใส่เกียร์โดนนะคือตั้งใจใส่โดนเลยนะครับเดี๋ยวคงจะเปลี่ยนคืนแล้วล่ะนะคงจะรู้แล้วล่ะครับว่าเกียร์คงจะไปอยู่ที่ควรจะไปอยู่ที่ใครไม่ได้ข้ามเลยนะครับไม่เหมือนคุณกินนะนะไม่เหมือนคุณกินที่เกมมาเป็นตัววางนะครับเป็นตัวที่โกงพิเศษอ่ะทดสอบกับ Ranger เลยจะได้เห็นกันชัดๆนะว่าความสามารถอันเนี้ยมันมีความลับอะไรซ่อนอยู่นะครับแล้วก็ไม่น่าจะหายไปด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะเอาพวก Ranger กระจ้องกระแจงมาแล้วกันนะเน้นตัว max นิดนึงครับ เดี๋ยวเรา5ดาวดีเดี๋ยวดู5ดาวมีตัวอะไรมาเล่นได้บ้างแดน โกงเกียร์ไม่มีเลย ไม่เอาคิดถึง Ranger ตัวเก่า <laughs> Ranger ตัวเก่าที่เราคิดถึงโอเคไอดีนี้มีแค่นี้เดี๋ยวมาทดสอบให้ดูนะครับ เดี๋ยวจับตาดูไปพร้อมกันครับผมทดสอบกับบากินะเพราะว่าบากิมี เพิ่มแร่พันธุ์นะครับ แล้วของเราเป็นตัวธาตุน้ำด้วยก็เลยน่าจะโอเคนะครับเมื่อนะครับ ความสามารถเพิ่มแร่พันธุ์หรือสามผมพูดเป็นเพิ่มแร่พันธุ์แล้วกันเพราะส่วนใหญ่จะใช้เพิ่มแร่พันธุ์นะครับเมื่อตัว Ranger ที่โดนเพิ่มแร่พันธุ์ติดอยู่นะครับเดี๋ยวผมจะดูนะคือมันต้องโคลนเพื่อนออกมาก่อนนะครับ ไม่ใช่ดิต้องให้บากิติดความสามารถก่อนเดี๋ยวให้บากิติดความสามารถก่อนนะ บากิติดความสามารถกับแมวนะครับเมื่อนะครับ ตัว ไลออสนะครับ ปิ๊งแมวขึ้นมาปิ๊งแมวก็คือโคลนแมวออกมาครับนี่หรือนี่เห็นไหมมันก็จะหายไปเลยโดยทันทีโดยไม่คิดแร่เดี๋ยวผมจะปล่อยเพิ่มไปอีกนะครับเพื่อที่จะให้มันติด ตัวของ อะไรเนี่ยเกรนนะครับ ชนะบากินะชนะบากินะ เดี๋ยวผมลองปล่อยดูอันนี้ปิ๊งไปนะเห็นไหม คือเพิ่มแร่พันธุ์มันจะหายไปเลยคือด้วยความที่ว่าความสามารถอันเนี้ยมันโคลนเพื่อนแบบฟรีๆโดยที่ไม่คิดแร่มันก็เลยทำให้แร่พันธุ์ที่ติดอยู่หายไปเลยนะครับหมายความว่าปล่อย Ranger ฟรีๆซึ่งอันนี้ผมมองว่าเฮ้ยมันเป็น bug แน่ๆแหละนะครับแต่ว่ามันปีครึ่งแล้วเกมก็ยังไม่ได้แก้นะ โอ้โหบากิยืนได้เฉยเลยว่ะ แต่ว่าบากิผมความสามารถมันเป็นในนี้นะเดี๋ยวผมเปลี่ยนตัวเดี๋ยวเอาไม่ได้เปลี่ยนตัวเดี๋ยวผมเพิ่มตัวแล้วกัน ผมเอาคุณกินเพิ่มเข้ามาอีกหนึ่งตัว เดี๋ยวจะให้ดูกันอีกทีนึงครับ จะได้เห็นกันชัดๆนะเพราะว่า คุณกินนะครับก็เพิ่มแร่พันธุ์อยู่เหมือนกันซึ่งตอนนี้คือใช้กันเพียบนะครับเดี๋ยวผมเพิ่มมาแล้วนะ เดี๋ยวมาทดสอบกันให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ อธิบายอาจจะงงนิดนึงนะแต่ก็ไม่น่ายาก ถ้าสมมตินะอันนี้คือต้องบอกก่อนนะครับถ้าสมมติว่า สมมตินะเกรนหรือสกอตโดนแร่พันธุ์ปุ๊บเราไปจิ้มปล่อยตัวจะยังคิดแร่เต็มนะครับจะยังคิดแร่เต็มนะแต่ถ้าเกิดเราไม่ได้จิ้มปล่อยตัวให้ความสามารถมันโคลนเพื่อนออกมาเองอันนี้จะไม่เสียแร่นะโอเคแบบนี้น่าจะเข้าใจแล้วถ้าเราจิ้มเองนะครับถ้าเราจิ้มเองคือแน่นอนครับว่าเราก็จะเสียแร่ตามปกตินะครับซึ่งตรงนี้ผมว่าเกม <laughs> ไม่รู้นะครับไม่แจ้งด้วยนะครับหมายความว่าถ้าเกิดเราแบบว่าติดปิ๊งปิ๊งรัวๆนะ โอเคครับอันนี้เดี๋ยวดูนะครับ ถ้าสมมติผมกดเกณฑ์นะสมมติผมกดเกณฑ์กับสกอตนะครับปึ้งปึ้งนะนี่เห็นไหมแร่ข้างบนเนี่ยคิดตามปกติเลยนะครับแร่จะคิดตามปกติเลยนะครับแต่ถ้าเราให้มันปิ๊งก็คือติดโคนเบื้อนนะคำว่าปิ๊งนะเพราะมันจะเป็นรูปปิ๊งนะครับเนี่ยเราจะไม่เสียแร่เลยดูแร่ข้างบนนะหรือเพื่อนๆย้อนดูเอาก็ได้นะครับว่ามันจะไม่โดนเลยนะครับเดี๋ยวให้ดูนะ ซึ่งความสามารถอันนี้นะครับมันโกงตรงที่ว่ามันสามารถติดได้กับ Ranger ทุกตัวเลยไม่ต้องปล่อยตัวก็ติดนะครับ ดูดิ ติดเพิ่มไหมให้ติดเพิ่มไหมนะครับ โดนสถานะง่ายครับดูครับโดนทั้ง stun ของบากิครับโดนทั้ง stun ของคุณกินนะครับแต่ว่าเขาไม่ได้แพ้นะมีบางคนบอกว่ามาแพ้คุณกินนะครับก็อาจจะไม่ได้ถึงขั้นแพ้นะครับ นี่ดูนะครับนี่ แต่ว่า damage เขายังไม่ได้โหดหนักมากนะอันดูแล้วกันนะใครที่บอกว่า อ่อนแอเหลือเกินนะครับไปแพ้คุณกินนะก็อาจจะยังไม่ได้ขนาดนั้นนะครับ นี่โอเคนะครับเบื้องต้นประมาณนี้ เดี๋ยวผมไปทดสอบกับตัวอะไรดี เดี๋ยวผมทดสอบผมกด auto เลยดีกว่ามานะครับสู้กันไปเลย ยาวๆครับเพราะว่าน่าจะเข้าใจแล้วนะครับว่า ความหมายนะครับของ ความลับที่ซ่อนอยู่มันคืออะไรเดี๋ยวลองเจอกับ บอสหน่อยสิ เบื้องต้นประมาณนี้นะครับผมก็เลยมองว่าเฮ้ยแบบนี้มันก็ช่วยได้อยู่เหมือนกันเพราะว่าแน่นอนแหละนะครับว่าบางทีเนี่ยถ้าสมมติเป็นลีกตึงๆเขาอาจจะกด auto หรืออาจจะไม่ได้กด auto ก็ได้ นะครับฉะนั้นเนี่ยเบื้องต้นนะเน้นปล่อยนะครับสมมติใครใช้ไลออสนะครับหรือว่าใช้มาซิลนะครับก็เน้นปล่อยที่ตัวมันเลยนะครับก็คือถ้าเกิดตัวมัน cooldown นะแล้วก็อย่างที่บอกว่าคือความสามารถ9ดาวเนี่ยทั้งตัวไลออสนะครับทั้งตัวของมาซิลเนี่ยมันมีอันนี้ซึ่งถ้าเกิดมันปล่อยตัวของมันเองไปเรื่อยๆนะครับไอโคลน ไอเพิ่มแร่พันธุ์เนี่ยมันก็เลย อาจจะมีผลลดน้อยลงอ่ะผมจะไม่ใช้คำว่าไม่มีผลนะผมจะไม่ใช้คำว่าไม่มีผลนะผมใช้คำว่ามันจะมีผลลดน้อยลงดีกว่า อ่ะมาลองเจอกับ บอสดูซินะครับ อ่ะด้วยเกียร์ผมไม่มีอัตราการออก skill นะครับมันก็เลยอาจจะออก skill ช้าแต่เมื่อกี้นะให้บากิ9ดาวนะครับบากิ9ดาว max นะครับมาลุมนะครับ นะมาลุมกันเลยครับก็ไม่ได้แพ้แต่อย่างใดครับด้วยความที่ว่าธาตุมันชนะนะ โอ้แต่เจอบอสยืนอาจจะไม่ได้ไหว อะไรมากนักนะครับ เพราะว่าบอสนี่ค่อนข้างจะเถื่อนถ้าเกิดมีอัปเกรดธาตุผมว่าก็ไม่น่าจะไหวเฮ้ยแต่อันนี้เขาก็วิ่งไปขวางได้อยู่เหมือนกันนะ ด้วยความที่ว่าข้อดีคือมันมี buff วิ่งนะผมว่ามี buff วิ่งก็โอเคอยู่นั่นแหละ ก็ไม่ได้แย่ครับไม่ได้แย่นะครับ เดี๋ยวทดสอบ แล้วต้องเอาหลายๆตัวหน่อยนะจะได้รู้กันนะครับว่า มันก็พอจะยืนได้นะครับ อย่างที่บอกครับด้วยเนี่ยมี buff วิ่งเนี่ยห้องๆครับห้องๆนี่ ห้องๆครับ อาร์เซนอลขึ้นนำไวครับความผิดพลาดของ แมนซิตี้นะ เดี๋ยวทดสอบกับบาวล็อกดูครับ อันนี้คือจะได้เห็นกันชัดๆเลยนะครับว่า ไอชนะไม่ชนะผมไม่ได้หวังผลขนาดนั้นนะอันนี้หมายถึงตัว Ranger นะไม่ใช่ฟุตบอลนะคือผมไม่ได้หวังผลขนาดนั้นผมหวังผลแค่ว่าเฮ้ยการเล่นเป็นทีมนะครับการเล่นเป็นทีมให้มันแบบว่ามีส่วนที่จะช่วยเหลือทีมได้หน่อยไหมหรือแบบว่าไม่มีประโยชน์เลยนะครับแต่ตัวนี้ผมมองว่ามีประโยชน์นะ ผมมองว่ามีประโยชน์ถ้าสมมติไปเล่นโหมดอื่นๆเหรอ <laughs> damage ทะลุกระเด็นเอามาป่วนได้ แต่ว่าเอาไปตีหอคอยคือ damage มันอาจจะไม่ได้หนักอะไรขนาดนั้นนะผมว่ามันอาจจะไม่ไหวหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวตีกับคุณกินให้ดูอีกทีนึงเพราะว่า เมื่อวานผมไม่แน่ใจว่าน้องๆไปทดสอบกันยังไงคือบางทีนะ รายละเอียดเล็กๆน้อยๆเรื่องของการใส่เกียร์นะครับเรื่องของการอัพนะครับ ขีปนาวุธนะครับเรื่องของเกียร์นะผมมองว่ามันมีผลทุกอย่างมีผลทั้งหมดนะครับต่อการทดสอบเพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีผลทดสอบแต่ละคนอาจจะมี ความแตกต่างมีการผิดเพี้ยนครับเพราะว่าบางที Ranger 9 ดาว max เกียร์ตึงๆเนี่ยบางทีมันโหดกว่า hyper max นะการทดสอบมันก็เลยอาจจะมีความแตกต่างได้เบื้องต้นโอเคนะผมว่ามันยืนขวางได้อยู่นะครับตีกับคุณกินรอบสุดท้ายครับ จะได้วัดกันไปเลยนะครับว่า ยังไงนะครับ ส่วนถ้าสมมติเป็นตัวมันตัวเดียวล่ะเดี๋ยวลองดู ลองมองกันเองนะคือ ผมจำได้ว่าสมมติว่าโดนเพิ่มแร่พันธุ์อยู่ใช่ไหม มันไม่ได้โคลนตัวเองนี่ว่ะเดี๋ยวก่อนนะมันไม่ได้โคลนตัวเองโอเคโอเคฉะนั้นใช้คู่กันมันก็น่าจะโอเคกว่าเดี๋ยวค่อยรีวิวให้ครบก่อนนะเดี๋ยวค่อยมาทดสอบกันนะครับเพราะว่าถ้าสมมติใช้2ตัวผมทำคอนเทนต์นี้ได้แล้วนะเพราะว่าผมปั้น max ขึ้นมา2ตัวแล้วก็คือใช้กันอยู่2ตัวแต่ว่า เหลือไอ้นี่เนอะต่อต้านหยุด5วินาทีครับว่าติดบั๊กไหมนะครับ ดูครับนี่เจอคุณกินครับของ ID 3ไม่ได้แย่นะ โกงเกียร์ของ ID 3ครับนะแต่ก็สู้ไม่ได้นะครับแต่เห็นแล้วว่าโดนสถานะง่ายอยู่นี่โดน stun เอาเป็นว่าตัวนี้โดนสถานะง่ายความถึกผมว่าได้อยู่นะ ตามเกียร์ที่มีตามศัตรูที่เจอโอเคอันนี้น่าจะพิสูจน์ได้แล้วนะครับว่า ไม่ได้แพ้คุณกินนะแต่ก็อาจจะไม่ได้ชนะนะครับคือด้วย damage มันแบบว่ายังงองแงงอยู่อ่ะผมว่ามันความต่อ damage มันดูยังค่อนข้างงองแงงอยู่นะครับลองเล่นเป็นทีมดูนะครับของผมเนี่ยรู้สึกว่าการจัดเล่น5ตัวก็สนุกได้อยู่เหมือนกันนะครับ ฝั่งศัตรูมีเพิ่มแร่พันธุ์ไหมเหมือนจะไม่มีนะครับเดี๋ยวไว้ค่อยหาทีมที่เป็นเพิ่มแร่พันธุ์ดูนะครับ นี่คือผมมองว่านะ อันนี้ ไม่ได้บอกว่าแบบเฮ้ยต้องไปทำนะหรือแบบเฮ้ยทำแบบนี้มันโหดหรือมันเจ๋งนะเราแค่บอกว่าเฮ้ยก็สนุกดีอยู่เหมือนกัน ด้วยลีกที่ผมอาจจะยังไม่ได้สูงก็ต้องว่ากันตรงๆครับ ว่าเรื่องของลีกมีผลอยู่แล้วนะครับว่าไปเจอ Ranger เจอเกียร์ที่มันตึงจัดๆนะครับก็การใช้งานมีผลแน่ๆนะครับ ดูนะผมให้ดูการ ping นะครับคือจะเป็นเนี่ยรูปแบบขึ้นมานะครับว่า ปล่อยปิงเนี่ยมาปล่อยอันนี้ไม่ติดปล่อยไหมปิงนะครับ นะครับอีกทีนึงไหมปิงนะครับโอ้โหอันนี้คือไลออสติดล้วนๆเลยนะเป็นปิงจากไลออสหมดเลยครับดูครับนี่ เดี๋ยวมาซิลค่อยรีวิวหุ้ย ปิงติด 100% เลย ปิงติด 100% เลยนะครับ นะครับเอาเบื้องต้นก็นี่ ลีกอาจจะยังไม่สูงอาจจะวัดผลอะไรมากไม่ได้ เอาไว้มีก่อนแล้วค่อยไปทดสอบดูก่อนนะซึ่งบนท็อปตำนานผมเมื่อวานเปิดกระชากทำคลิปไปดูแล้วนะครับว่าไอ้ท็อปตำนานนะครับใช้ตัวมาซิลกันเยอะมากแล้วเขาก็น่าจะเริ่มรู้กันแล้วเพราะว่าเรื่องของ bug ตัวนี้เนี่ยมีคนรู้อยู่นะครับมีคนรู้อยู่จำนวนหนึ่งแล้วก็ เมื่อมีการทดสอบหรืออะไรต่างๆนานาเนี่ยก็เริ่มจะรู้มากขึ้นแล้วนะครับอันนี้มีเพิ่มแร่พันธุ์เพิ่มแร่พันธุ์2ตัวโอเคเดี๋ยวมาดูกันนะครับ เมื่อมี2ตัวนะครับ ไลออสสมมตินะไลออสโคลนมาซิลหรือมาซิลโคลนไลออสโคลนกันไปโคลนกันมาปุ๊บเนี่ยมันก็จะไม่โดนเพิ่มแร่พันธุ์กันเองด้วยแต่ถ้าเกิดมีตัวเดียวไม่ช่วยนะเพราะว่าไม่โคลนตัวเองนะครับโคลนเพื่อนนะ นะครับฉะนั้นเนี่ย ถ้าตัวมันโดนก็ตัวใครตัวมันครับ อ่ะเพื่อนบอกไม่ทันได้ออกมาติด <laughs> ไม่ทันได้ติดแร่พันธุ์เลย โอ้โหดูนะไอดีนี้นะผมเล่นสนุกมากขึ้นแต่ว่าส่วนหนึ่งเกียร์ ยังกองกองแกงแกงอยู่อ่ะก็ค่อยๆพัฒนาต่อไปนะครับรอดูนะครับว่าจะเปิดได้ไหมอ่ะเพิ่มแร่พันธุ์มี1ตัว อ่ะมีตัวเดียวเองอ่ะตีรอบสุดท้ายครับ นะครับ บอทมาบอกกันหน่อยด้วยความที่ว่า PVP สัปดาห์นี้ผมไม่ได้เล่นเลยนะครับ ก็เลยไม่รู้ว่าบอทมันยังโหดอยู่ไหมหรือว่าเริ่มจะแบบลดระดับความโหดลดน้อยลงไหม นะครับหรือว่ายังโหดเหมือนเดิมหรือว่าแบบสลับปนๆกันไปนะครับ เพราะว่าเรื่องของบอทโหดมันก็จะมีผลอยู่เหมือนกันแหละนะ อ่ะดูนะครับเอาเป็นว่าเล่นค่อนข้างจะง่ายดายขึ้นอยู่เหมือนกันอ่ะเดี๋ยวลองหาโหดๆดูสักหน่อยสิเอาขอโหดๆดูสักทีม2ทีมดูนะครับ อันนี้คือด้วย ท้องสองอ่ะเอาตรงๆนะครับยังถือว่ายังค่อนข้างจะง่อยๆอยู่นะอ่ะซอนเลนดูสิ ซอนเลนจะมีทีมโหดๆมาไหม ส่วนตั้งรับผมวาง7ตัวนะครับเพราะว่าเสียดายลูเดียส9ดาว max ลูเดียสผม9ดาว max นะ อ่ะมีเพิ่มแร่พันธุ์ไหมทีมนี้ไม่มีครับ ไม่มีครับก็ตามนั้น ไม่มีก็สบายๆเลยครับดูครับดันออกได้ไหม โอ้โหโดน อย่างนี้ครับใช้เทมดีกว่านะ นะครับโอ้โหอันนี้คือเป้าหมายผมเอายังไงดีวะเนี่ยจะปั้นคุณกิน9ดาวแม็กดีไหมนะเพราะว่าคุณกินยังถือว่าข้ามเดือนคือขนาดมาซ้ำด้วยรอบโคลโบแล้วนะครับคือโดยปกตินะครับตัวโคลโบถ้ามันจะ เก่งลดน้อยลงหรืออาจจะโดน nerf เนี่ยมันมักจะต้องโดนทับด้วยโคลโบอีกรอบหนึ่งนะเพื่อที่จะวัดเลยนะครับว่าแบบเฮ้ยตัวใหม่มามันจะโหดมากขึ้นแค่ไหนนะครับ มาทีมนี้อีกทีมหนึ่งเพิ่มแร่พัน1ตัว2ตัวนะครับ มีตัวบินด้วยเดี๋ยวลองดูครับ เพราะว่า คือตอนนี้อย่างที่บอกเกมจะแก้ไหมไม่รู้นะผมไม่สามารถให้คำตอบได้ครับเพราะผมจะไม่แจ้งเขาถ้าเขาจะรู้เขาก็จะต้องรู้จากในคลิปนั่นแหละนะ นะครับว่า มันมีบั๊กอันนี้อยู่ซึ่งยังไงก็บั๊กแน่ๆนะครับผมตั้งแต่ในอดีตเนี่ยเราทดสอบนู่นนี่นั่นเนี่ยเราคาดเดาได้ถูกหมดเลยครับว่าเฮ้ยอันนี้น่าจะเป็นบั๊กนะ นะครับแต่ว่าไอ้แก้ไม่แก้นะครับใช้เวลานานขนาดไหนอันนี้ไม่รู้จริงนะครับซึ่งรอบนี้คือแบบเฮ้ยมัน แพ้ครับบินมาดุเหลือเกินครับ ดันไม่ทันครับ โอเคเอาเท่านี้แล้วกัน เดี๋ยวสงสัยผมคงต้องปั้นตัว มูลนะครับมูลออกกำลังกายขึ้นมาสักนิดนึงแพ้ขึ้นอีก ใช่ไหม บางทีก็มีบั๊กเยอะแยะมากมายครับบทสรุปนะครับก็ตามนี้นะครับตามที่เห็นนะครับว่า ตัวของไลออสนะครับผมก็ยังมองว่าเฮ้ยมันไม่ได้แบกขนาดนั้นนะเพราะว่า damage เมื่อกี้ตีกับคุณกินเนี่ยก็เหมือนจะยืนคุยกันน่ะนะน่าจะขอไลน์กันอยู่แลกไลน์กันอยู่ครับมันก็เลยไม่ได้ทำ damage ชนิดที่รุนแรงมากนักนะครับด้วยตัวเลขก็ไม่ได้เยอะอยู่แล้วนะครับมา 900,000 นะครับบวกกับ30 เท่านะครับก็คือ 3,000% ไม่ได้หนักเท่าไหร่นะครับคือแม้ว่าจะใส่อัปเกรด5บวก skill บวกเนี่ยมันน่าจะแรงได้มากกว่านี้นะครับแล้วก็ศักยภาพผมมีตีบวกพลังโจมตีไปนิดนึงนะครับก็ยังไม่ได้หนักเท่าที่เห็นเพราะว่าสายพลังมันไม่ใช่ตัวเชิงทำ damage แล้วไม่เหมือนคุณกินแต่คุณกินออกมาก่อนอันนั้นมันเป็นตัวติด bug แล้วกันนะตัวนี้ก็จะหวังผลในเรื่องของ damage มากไม่ได้ครับส่วนเรื่องของความถึกผมมองเรื่องของเกียร์แล้วกันนะอันนี้ผมใส่หลบ85ครับต้าน100กว่ามันก็เลยถือว่ามีความถึกขึ้นมาประมาณหนึ่งครับแล้วก็เกียร์ต้องดีนิดนึงผมตอนแรกผมลองทดสอบด้วยคาถาคริสต์มาสนะครับไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่นะเรียกได้ว่าขึ้นพลาดค่อนข้างจะเยอะอยู่เหมือนกันนะครับก็เรียกได้ว่าอาจจะต้องใส่โดนนะแล้วก็ไปพึ่ง damage ทะลุกระเด็น cooldown skill 4วินะครับนะครับส่วนตัวมันเองโดนสถานะค่อนข้างจะง่ายส่วนความสามารถโคลนเพื่อนก็อย่างที่เห็นนะครับว่า มันช่วยแก้นะครับเพิ่มแร่พันธุ์ได้ในกรณีที่โคลนตัวที่เรายังไม่ได้ปล่อยตัวออกมานะครับก็จะแบบว่าเป็นแร่ฟรีนะครับกลายเป็นว่าทีมของเราก็จะมีแร่ในการปล่อยตัวมากขึ้นฉะนั้นเนี่ยบนลีก top เขาอาจจะมีการไม่แน่นะอาจจะเพิ่มมาไหมนะครับหรือไม่ก็อาจจะใช้ตัวใดตัวหนึ่งอาจจะตอนนี้เราเห็นแล้วนะครับว่าบน top ใช้ตัวนี้กันค่อนข้างจะเยอะนะครับส่วนมาซิลนะครับเดี๋ยวผมรีวิวพรุ่งนี้นะขอทดสอบสักพักนึงก่อนนะครับว่าแบบมันมีจุดดีจุดเด่นยังไงครับตัวนี้ส่วนตัวนี้ก็ตามนี้ ใครชอบใครใช้งานเป็นไงบ้างก็มาคอมเมนต์บอกกันได้ครับส่วนเห็นรีวิวแล้วชอบอยากได้อยากจัดนะก็แนะนำร้านเติมเกมวันนี้ครับลุงยุทธ Channel ร้านเติมเกมราคาถูกปลอดภัยเติมไวไม่ต้องรอครับ ID ผูกอะไรเติมได้หมดเลยครับ LINE Facebook Google เปิลครับเติมถูกนะครับมี iOS นะครับAndroid ต้องรอโควต้าจากร้านลุงนะจะเติมแจ้งก่อนนะครับเติม iOS หรือว่าเติม Android ครับแต่ iOS ยังถูกที่สุดกับบริการพิเศษจากร้านลุงครับเติม Ruby แพ็ค Ruby คูณ2และต่างๆจากร้านลุงฝากลุงเปิดกาชาได้เลยนะครับสนใจไปจัดด่วนๆนะแปะลิงก์เอาไว้ให้ที่ปักหมุดคอมเมนต์ครับลุงยุทธ Channel ร้านเติมเกมราคาถูกปลอดภัยเติมไวไม่ต้องรอครับทักแชทไปเติมที่เพจลุงยุทธโดยตรงเลยนะครับเป็นสมาชิกช่อง YouTube ลุงยุทธ Channel ได้ส่วนลดพิเศษอีกนะครับก็ไปเติมกันได้ที่ร้านลุงยุทธ Channel ครับเอาวันนี้ประมาณนี้นะคอมเมนต์บอกกันได้นะครับว่าใช้งานเป็นไงบ้างนะครับใส่กงใส่เกียร์งานฮิวลีกอะไรครับก็มาคอมเมนต์บอกนะครับว่าไลออสชอบไม่ชอบผ่านไม่ผ่านมาบอกกันสักนิดหนึ่งครับเอาวันนี้ประมาณนี้ครับ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ